จากสถานการณ์ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีซูซุขอร่วมรณรงค์การใช้รถอย่างประหยัดน้ำมันด้วย Isuzu King of Truck One Tank Challenge การทดสอบประหยัดน้ำมันครั้งแรกของวงการรถบรรทุกเมืองไทย ด้วยรถบรรทุก สิบ ล้อ หัวลาก Isuzu GXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้า รุ่นใหม่ล่าสุดมาตรฐานโรงงาน พร้อมน้ำหนักบรรทุกรวมกว่า ห้าสิบ ตัน บนเส้นทางจริง สภาพจราจรจริง พนักงานขับรถบรรทุกตัวจริง จากเชียงใหม่มุ่งสู่ภาคใต้ มาร่วมกันสร้างสถิติความประหยัดน้ำมัน น้ำมันหนึ่งถังจะวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรหรือไม่ ร่วมสนุกพร้อมตอบคำถามชิงรางวัล มูลค่ารวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท Isuzu King of Truck One Tank Challenge